คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ
วางหนังสือสวดมนต์ไว้ข้างหน้าแล้วก็ทำสมาธิสัก3 นาทีครับ ยืดหลังตรงๆ พอสมควรแก่เวลาขยับขยายกายจากสมาธิต่อไปแผ่เมตตากันครับ บทสุดท้ายครับ วันหน้านั้น อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ งานนะครับ แล้วพระอาจารย์ให้ไปเติมเป็นไงครับพระอาจารย์ดูหัวหน้าดีกว่าอ่ะหัวหน้ามาให้พระอาจารย์ดู ตรวจงานหน่อยป .4/1 เนี่ยห้องคิงนะว่าห้องคิง นะคิงจริงหรือเปล่าเนี่ย พระอาจารย์ดูก่อน เป็นจำนวนเลยประเพณีอ๋อเก่งนะหัวหน้า ได้นี่แสดงหัวหน้าใช้ได้นะสมกับเป็นนะ ทำงานสะอาด ห้องป .4/1 เนี่ยก็เป็นห้องคิงเขาคัดแล้วนะ เนี่ยทำไมห้องอื่นเขา40คนห้องนี้ทำไม25คนเนี่ย28คนเนี่ย แสดงว่าห้องนี้เขาคัดมาแล้วเนี่ย ถ้าใครทำตัวเหยาะแยะทำตัวไม่สมกับห้องคิงเนี่ยต้องไปอยู่นอนห้องคิงคองแล้ว นะเป็นลิงนะ ต้องคัดไปอยู่ห้องป .4/5 แล้วนะ มีไหมป .4/5 มีไหม นั่นแหละตกเกรดห้องนี้เขาคัดแล้วนะเราเป็นห้องคิงหัวกะทิถ้าเป็นหัวกะทิไม่ใช่หางกะทินะ รู้จักหัวกะทิไหม คนหัวกะทิเนี่ยเขาคัดไว้ต่างหากนะ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะบางทีเขาคัดเข้าคัดออกนะมันมีอยู่สองคัดนะ คัดเข้ากับคัดออกคนเก่งเขาคัดเข้าคนอ่อนเขาคัดออกนะ แล้วพระอาจารย์ให้ใบงานไป วิชานี้เป็นวิชาสังคมพระอาจารย์จะพูดถึงสังคมด้วยศาสนาด้วยนะเสริมจากคุณครูต้องรู้บริบทว่าทำไม พระอาจารย์ถึงมาสอนเรื่องศาสนาซึ่งสังคมเพราะว่าวิถีของพวกเรานั้นมันอยู่เกี่ยวข้องกับศาสนาใช่ไหม อย่างพวกนี้พระอาจารย์เดินเข้ามาได้ยินเสียงคุณครูบอกว่า เขาจะจัดงาน วันพ่อใช่ไหม วันพ่อนี่คุณธรรมที่เกี่ยวกับวันพ่อเนี่ย วันพ่อวันแม่เรานึกถึงอะไรครับ นึกถึงพ่อนึกถึงแม่ใช่ไหม คุณธรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่คืออะไรครับลองนึกถึงที่
ให้เราเกิดมาได้ครับ
ฮะ
ให้เราเกิดมาได้ครับ
ให้เราเกิดมาได้ เกิดมาแล้วไม่มีใครทิ้งลูกใช่ไหม พ่อแม่ต้องเลี้ยง ที่มีชุดใส่เนี่ย สีเหลืองกางเกงวอร์มถุงเท้าเท่ๆเนี่ย ใส่เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีๆมันลอยมานะ มันเกิดจากอะไร
พ่อ
หยาดเหงื่อแรงกายของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหม หาเงินซื้อมาเนี่ยชุดหนึ่งใน 300-400 ทำงานเป็นวันนะ พ่อแม่บางคนเนี่ยปิ้งไก่ย่างขายจนมือพองมานะกว่าจะได้มาสัก เสื้อสักตัวหนึ่งใช่ไหม ฉะนั้น กิจกรรมวันพ่อคุณธรรมที่เกี่ยวข้องคือความกตัญญู รู้คุณ กตเวทีตอบแทนคุณ ฉะนั้นถ้าใครถึงวันพรุ่งนี้เขาจัดงานวันพ่อเสร็จแล้วเฮสนุก คนนั้นแสดงว่าไม่เข้าถึงวันพ่อแต่ถ้าใครพรุ่งนี้คุณครูจัดงานวันพ่อโอ้ยครูจัดที่โรงเรียนเราไปจัดที่บ้านต่อ พ่อกลับมาจากงานเข้าไปกอดพ่อวันนี้ผมขอกอดนะครับทำไมล่ะวันนี้วันพ่อ แม่ครับหนูขอกอดหน่อย หนูวันนี้เป็นวันแม่วันพ่อ หรือเอาน้ำใส่แก้วเย็นๆให้พ่อดื่มสักแก้วนึงเป็นไงพระอาจารย์เคยเล่าให้นักเรียนอยู่ เมื่อก่อนนะฟังมีคุณพ่อของใครคนหนึ่งนะนานแล้วนะ ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในแถว สำนัก อะไรตรงเนี้ยปฏิบัติธรรมวิเวก รู้จักไหมครับ วิเวกอาสมใช่ไหม วันนั้นพระอาจารย์ไปฉันเพลนะ พระอาจารย์ไปฉันเพลเล่าทุกรุ่นเลย พระอาจารย์เห็นคุณพ่อของใครคนหนึ่งแหละ ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเชื่อไหมพักเที่ยงนะพระอาจารย์ฉันเพลเสร็จมันเที่ยงพอดีนะนั่งรถผ่านมา เห็นคุณพ่อบางคนนะครับ ทานข้าวด้วยถุงพลาสติกเคยเห็นไหม แล้วก็ช้อนตักกินอ่ะ ตักในถุงกินอ่ะ ในถุงพลาสติกครับแทนที่จะนั่งโต๊ะกินนะนั่งโต๊ะเก้าอี้กินแบบดีๆนะ อาหารตามสั่งนั่งโต๊ะกินมาตักใส่ถุงพลาสติกแสดงว่าข้าวถุงนั้นพ่อเตรียมมาจากไหน มาจากบ้านเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะเพื่อจะหาเงินมาให้เราได้กินขนมอร่อยๆที่โรงเรียนเนี่ย พ่อตักใส่ช้อนนะครับตักกินแล้วก็มองซ้ายมองขวาเพื่อที่จะหาลูกค้า พระอาจารย์เข้าใจว่าไงนะมันพักเที่ยงพอดีอ่ะนะกินไปก็มองไปมองซ้ายมองขวาถ้าเกิดว่าใครเรียกก็จะได้วิ่งรถต่อไงประมาณนี้ พระอาจารย์นึกในใจว่าโอ้โหนี่ การเป็นผู้นำครอบครัวเป็นพ่อใครสักคนมันลำบากนะเนี่ย นะมันไม่ใช่สบายเลยนะเนี่ย แทนที่จะนั่งโต๊ะกินอร่อยอร่อยไม่ได้กินอ่ะตักแล้วก็กินมองซ้ายมองขวายืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์อ่ะลองคิดดู นะฉะนั้นวันพ่อถ้าเราพรุ่งนี้เขาจัดงานวันพ่อถ้าใครไม่เห็น คุณค่าของพ่อไม่ทำดีต่อพ่อคนนั้นแสดงว่าจัดงานไปก็ไร้ประโยชน์นะภาษาพระอาจารย์สมัยก่อนก็ไร้บอย นะ